คบไฮโซเปลี่ยนภาพลักษณ์เป็นอีกคน แต้วณฐพรไม่สนคนว่าเต้นเหมือนกุ้งดีด เผยเหตุผลทำไมชอบเต้น ยกให้เป็นดาวติ๊กต็อกสายเต้นอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ สำหรับนางเอกสาว แต้วณฐพร เตมีรักษ์ ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพจดหมายเขียนถึงคุณแม่เมื่อตอนอายุ สิบ ขวบ ซึ่งจำไม่ได้ว่าตัวเองเคยมีความฝันรักในการเต้นมาตั้งแต่เด็ก โดยในจดหมายระบุข้อความว่า แม่ขา สักวันหนึ่งแต้วจะขึ้นไปแสดงบนเวทีนั้น เพราะมันเป็นความฝันที่แต้วอยากจะทำมาก แต้วจะพยายามด้วยความสามารถของตัวแต้วเอง แต้วอยากพัฒนาตัวเองเพื่อในช่วงเวลาปิดเทอมจะได้ไม่สูญเปล่า แต้วจะรอคอยวันนั้นที่แต้วจะได้เข้าไปเหยียบพื้นของสถาบันบางกอกดาส ในห้องที่เต็มไปด้วยความบันเทิง ลีลา การเต้น ซึ่งเป็นแหล่งที่ผู้คนอีกหลายๆคนอยากเข้ามาที่นี่ เมื่อถึงแต้วจะจับปากกาอย่างไม่ลังเลแล้วเขียนใบสมัคร แม่ขาแต้วไม่อยากได้โยโย่แล้ว เพราะมันเป็นของเล่นที่ให้ความเพลิดเพลินแค่ชั่วครู่ และเป็นของที่มีความพอใจเพียงแค่ ทั้งนี้แต้วยังได้เขียนแคปชั่นใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยว่า แม่ขา แต้วไม่อยากได้โยโย่แล้ว เพราะมันเป็นของเล่นที่ให้ความเพลิดเพลินแค่ชั่วครู่ ชอบจัดเต้นตั้งแต่สิบขวบเลยเหรอเนี่ย นี่ยังจำตัวเองไม่ได้เลย แต่สรุปก็ไม่ได้เรียนนะ ไปเรียนเปียโนแทนจ้า ล่าสุด แต้วณฐพรโพสต์คลิปเต้น แต่โดนคอมเมนต์วิจารณ์ว่าเต้นไม่พลิ้ว ดูพยายามและเต้นเหมือนกุ้งดีด งานนี้ชาวโซเชียลอีกฝั่งรับไม่ได้เพราะแรงเกินไป จึงเกิดการโต้เถียงสนั่นไอจีเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเกิดดราม่าที่หลายคนบ่นว่าไม่ชอบให้แต้วเต้นลงติ๊กต็อกหรือลิปซิงค์แนวตลกๆแบบนี้ เพราะอยากให้แต้วคีปลุคนางเอกเรียบร้อยมากกว่า ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ของแต้วตั้งแต่เริ่มต้นเข้าวงการบันเทิง และทำให้แฟนคลับชื่นชอบแต้วมาอย่างยาวนาน กับลุคแบบนี้ ที่ความเป็นจริงก็ทำให้แฟนคลับหลายคนที่เคยบ่นแต้วเรื่องเต้นโชว์ก่อนหน้านี้ต้องออกมาขอโทษแต้วกันเป็นแถว เมื่อมีการแชร์ข้อมูลที่แต้วพูดถึงคุณพ่อ ที่แต้วได้พูดถึงคลิปติ๊กต็อกที่ชอบที่สุด พร้อมบอกเหตุผลที่เล่นติ๊กต็อกเรื่อยๆ เพราะพ่อชอบจึงเล่นบ่อยๆ เพราะอยากทำให้คุณพ่อมีความสุข อยากให้พ่อยิ้ม อยากให้พ่อหัวเราะ และพ่อก็ชอบอ่านคอมเมนต์ตลกๆ ที่คนมาเม้นถึงแต้ว เวลาที่แต้วโพสต์คลิปลงติ๊กต็อก นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่แต้วทำกับคุณพ่อและคุณแม่เป็นประจำ นั่นก็คือการชงกาแฟ ที่แต้วถึงกับไปเรียนชงกาแฟ เพื่อที่จะได้ชงให้คุณพ่อได้ดื่มทุกเช้า ที่ทำให้แต้วได้มีช่วงเวลาดีๆกับครอบครัว ได้นั่งดื่มกาแฟไป พูดคุยกับพ่อแม่ไปพร้อมหน้าพร้อมตา